ครับลองมาดูกันอีกช็อตหนึ่งนะครับ กบ N'JOY นะครับ กับคิ้วลายสวยงามนะครับ ขนาด 3.8 เซนนะครับ เบ็ด 1O ของ Owner นะครับ ลองดู สับทีมันขนาดไหนรุ่นโดดลืมเมียครับถามว่าทำไมถึงโดดลืมเมีย ตีกบมันโดดมันจนลืมไปรับเมียครับผม มันมาก เดี๋ยวดู action กัน เป็นไง ถี่ยิบ ถี่กว่านี้ไม่มีแล้วครับ สับกระจาย น้ำหนักดีตีไกลนะครับ ดูกันชัดๆครับ ความถี่ นี่ยิ่งถี่ยิ่งกว่าครึ่งความถี่นะครับ ถี่มากครับ โอเค นี่ครับ โดดดี โดดทีอย่างนี้ทุกตัวนะครับ ไม่ต้องห่วง ท่านใดที่สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ติดต่อเข้ามาทางเราเลยนะครับ หรือติดต่อร้านปลาวาฬโดยตรงก็ได้ หรือ ในเพจนะครับ FC เหยื่อปลอม N'JOY Fishing นะครับผม ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวดู ลูกค้าปลีกท่านใดสนใจหาซื้อหาติดกล่องไว้ก็ ดูจากตัวแทนจำหน่ายท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ เราขึ้น ให้ท่านแล้ว หรือถ้าอยากให้ใกล้ๆบ้านท่านมีให้ แนะนำร้านค้าให้ติดต่อเรามาก็ได้นะครับ เราขายปลีกและส่งทั่วประเทศไทยครับผม ขอบคุณครับ